เอาละครับ ตอนนี้บอสเลือดเหลือสามหลอดแล้วใกล้จะตายแล้วนะเหลือเวลาอีกสี่นาที คาดว่าน่าจะทัน แต่เดอะแบกของเราใกล้จะตายแล้วครับ คุณเจ็ด day เจ็ด night ถ้าตัวแบกเราตายนี้อาจจะไม่ทันเอ้ย เอาละฮะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลชนชาวไทยทุกคนครับกับผม Putti Tong และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม NIGHT CROWS นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาลงดันเจี้ยนปาร์ตี้ให้ดูนะครับดันเจี้ยนปาร์ตี้วันนี้เราจะมาลงระดับสองนะใครๆก็น่าจะรู้นะครับว่าสายฟรีอ่ะนะเวลานี้ไม่ไม่ไม่มีทางที่จะลงชั้นสองไหวแต่สิ่งที่ผมทำก็คือให้ให้คนที่แบบตัวพลังลบสูงๆเดอะแบกในสหพันธ์ในกิลด์ช่วยช่วยแบกผมนะครับ ผมก็เลยยังพอมีสิทธิ์ลุ้นได้พอลงกับเขาได้อยู่นะครับนี่เขาพร้อมกันแล้วครับกดพร้อมไปเลยอันนี้คือลงระดับชั้นที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังท้ายคลิปนะว่าชั้นชั้นแรกกับชั้นที่สองอ่ะมันต่างกันแค่ไหนทำไมเราถึงควรฝืนหาตี้โหดเพื่อไปลงชั้นที่สองทำไมถึงไม่ลงเอาแค่แบบพอผ่านอย่างชั้นที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปมีบอกครับผม
Nope.
แต่ตอนนี้ขอตีให้ดูให้รับชมก่อนนะครับท่านผู้ชมคือรางวัลมันต่างกันเยอะระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ่ะผมเปิดให้ดูเลยนะว่าค่าพลังตัวละครผมมันเท่าไหร่ไม่ได้เยอะเลยนะครับดูนี่นะครับ ตอนนี้ค่าพลังตัวละครของผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สายฟรีนะผมไม่ได้เติมสักบาทนะทุกคน แต่แต่ก็ทะลึ่งหน้ามาลงชั้นสองเลยนะครับเนี่ยเลขไมค์เป็นศูนย์อยู่นะก็พลังลบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถามว่ามันพอสู้ดันนี้ได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ไม่ได้นะ เอาจริงเลยเอาตรงๆเลยดันนี้นะครับที่เขาว่ากันว่าเนี่ยที่จะตีพอไหวนะจะต้องมีพลังลบตรงเนี้ยไอ้ค่าการเติบโตเนี่ยอย่างน้อยต้อง เก้าหมื่น ขึ้นไปนะแบบหารห้าทุกคนทั้งทีมอ่ะจะต้องมีพลังลบตรงนี้คนละ เก้าหมื่น ขึ้นไป แต่ว่าด้วยตัวผมเองที่มีพลังแค่ เจ็ดหมื่น นะแต่ว่าก็โชคดีครับได้อยู่ได้ขอเข้าปาร์ตี้คนที่เขาเทพๆนะในกิลด์อย่างเนี่ยคุณเจ็ดวันเจ็ดคืนคุณสิงโตคุณไฮโบแล้วก็คุณคนนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนที่แบบพลังลบแต่ละคนเนี่ยเกิน เก้าหมื่น กันทั้งนั้นเลยนะผมก็เลยมาขอให้เขาช่วยแบกผมนะครับผมแนะนำนะถ้าใครเป็นสายฟรีแล้วอยากลงชั้นสองจริงอ่ะหาคนแบกนะครับแล้วก็พยายามดันพลังตัวเองอ่ะให้มากที่สุดเท่าที่จะดันไหวนะครับอย่างน้อยๆจะได้พอช่วยคนอื่นได้มั่งเพราะถ้ามาเกาะเขาอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเขาไม่น่าจะรับเราเข้าตี้นะดันเจี้ยนปาร์ตี้นะครับตัวละครที่จำเป็นและสำคัญจริงๆนะในดันเจี้ยนปาร์ตี้อ่ะหลักๆจะมีอยู่สองตัวละครนะครับนั่นก็คือหนึ่งอาชีพพระนะครับสองก็คืออาชีพหอกครับเพราะว่าพระเนี่ยมันมี buff เยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย buff ของพระมี critical damage สองเท่า damage เพิ่มเติม damage critical แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี อัตราฟื้นฟู mana แล้วก็ความแม่นยำ พี วี อี ส่วนอาชีพต่อไปที่ควรมีก็คือหอกครับถามว่าทำไมต้องเป็นหอกกับพระนี่เพราะว่าหอกเนี่ยมันจะมี buff ช่วยเพิ่ม damage พื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นสองอาชีพเนี่ย คนเขาจะให้เข้าตี้อยู่แล้วเขาเขาคือส่วนใหญ่เขาจะอนุญาตให้เข้าตี้อยู่แล้วถึงแม้ว่าตัวอาจจะไม่ได้โหดมากก็ตามเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีประโยชน์กับทีมไงแต่อย่างตัวละครดาบคู่ของผมเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับเพราะฉะนั้นโอกาสน้อยมากที่คนเขาจะรับเข้าตี้อันนี้ที่เขารับเนี่ยเพราะว่าต้องต้องขอบคุณคุณสิงโตแล้วก็คนอื่นๆในนี้เลยนะครับที่แบบช่วยเมตตาช่วยกันแบกผมนะ อ่ะตอนนี้บอสเลือดเหลือสองหลอดแล้วเนาะเออคือผมอัดทุก buff เลยนะครับ full buff เลยเพื่อที่จะไม่ถ่วงคนอื่นมากจนเกินไปนะเราต้องทำให้เต็มที่นะครับเพราะถ้าเรายังเห็นแก่ตัวไม่ยัด buff อะไรอีกทั้งๆที่ตัวละครกากขนาดนี้เดี๋ยวมันจะเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบบอสไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นจะ <laughs> เตะออกตีเอา เดี๋ยวจะได้ย้อนกลับไปตีชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งของมันกากนะครับถ้าเป็นไม่ได้ต้องลงชั้นสองขึ้นไปอ่าบอสเลือดเหลือหลอดเดียวแล้วครับแค่ครึ่งหลอดละใกล้ตายละคุณสิงโตก็ใกล้ตายเหมือนกัน <laughs> หัวคิวเราโอ้คุณสิงโตนี่คือติดติดอันดับเซิร์ฟเลยนะครับเนี่ยอันนี้คืออันนี้ส่งที่ผมได้คนเทพๆมาแบกนะครับไม่งั้นไม่ไม่แน่รอดเนี่ยครับอ้าวบอสหันไปเล็งพระเราแล้วครับเอ้ยแต่นี้สบายน่าจะสบายนะเพราะว่าพระมี skill heal ตัวเองแล้วมันแรงผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะเหมือน heal ตัวเองแล้วมันแรงกว่า heal คนอื่นยังไงไม่รู้พระ หรือเป็นเพราะว่าเขาใช้ buff ขวดพร้อมกันด้วยก็ได้อ่าครบละโอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆครับที่ช่วยแบกฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากครับที่ช่วยแบกโอเคอันนี้คือลงครบแล้วเนี่ยทีนี้เราก็มาต่อกันเลยว่าทำไมผมถึงมาต้องต้องมาลงชั้นสองนี่อันดับแรกมาดูที่รางวัลอันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ รางวัลระดับหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ยเห็นไหมรางวัลที่คาดการณ์นะครับอันแรกคือตังสองแสนห้าอันที่สองก็คือไอ้เนี่ยความทรงจำแห่งดวงดาวไอ้ความทรงจำแห่งดวงดาวเนี่ยถ้าเราลงชั้นหนึ่งนะครับเราจะได้ทันทีแน่นอนครับหนึ่ง หนึ่งอันต่อหนึ่งครั้งที่เราลงนะทุกคนแล้วก็ไอ้สองแสนห้าก็ได้แน่นอน สองแสนห้าหมื่น ทองต่อหนึ่งครั้งถ้าลงสามครั้งก็ได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถูกไหมอ่าแล้วก็ได้กล่องขาวกล่องกากสุดโอกาส drop ก็ดีที่สุดก็ถึงอยู่ที่แหวนสีฟ้านะครับดีที่สุดของไอ้กล่องเนี้ยคือแหวนสีฟ้าแล้วก็อันนี้นะครับรางวัลที่คาดการม้วนคัมภีร์นะครับองค์ประกอบของมันก็ดีที่สุดก็คือระดับสีฟ้านะครับม้วนคัมภีร์ที่เอาไป craft พวกของ tier สองนะประมาณนี้ครับของรางวัลระดับชั้นหนึ่งแล้วลองมาเทียบกับระดับชั้นที่สองดูนะครับ ระดับชั้นที่สองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหนึ่งอย่างและที่แตกต่างไปก็คือเนี่ยครับได้กล่องม่วงเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมชั้นหนึ่งเนี่ยไม่มีเลยนะกล่องม่วงกล่องเขียวก็ไม่มีมีแต่กล่องเทากากๆโง่ๆแต่ชั้นสองเนี่ยได้กล่องม่วงแล้วก็ได้กล่องเขียวอีกสองกล่องนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่ากล่องม่วงเนี่ยได้อะไรมั่งเนี่ยเห็นไหมทุกคนกล่องม่วงเนี่ยถ้าเราโชคดีอ่ะเปิดได้ม้วนคัมภีร์ที่แบบระดับสีม่วงถึงสองอันเลยนะซึ่งถ้าเทียบกับระดับที่หนึ่งที่เราลงเนี่ยมันไม่มีเลยเห็นปะมันมีแค่ไอเนี่ยใบเดียวฟ้าๆโง่ๆเนี่ยอืม เนี่ยก็แค่กล่องแรกก็ดีกว่าเยอะนะครับกล่องม่วงต่อมามาดูที่กล่องสีเขียวนะครับกล่องสีเขียวเนี่ยก็นี่มันไม่ได้มีโอกาส drop เหมือนแค่กล่องแรกเห็นไหมไอถ้าเราลงชั้นระดับหนึ่งอ่ะเราจะมีโอกาสดีที่ได้ดีที่สุดก็แค่สีฟ้านี่นะครับแต่ถ้าเป็นชั้นที่สองขึ้นไปอ่ะเราจะได้นี่นะครับแจกชั้นสีม่วงเลยครับระดับสีม่วงเลยนะคัมภีร์เอันนี้ก็ดีกว่าเยอะแล้วนะแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ต่อองค์ประกอบตรงนี้อันนี้เท่ากันครับเท่ากับกล่องเทานะก็คือมีโอกาสได้สูงสุดก็คือสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เป็นกล่องเขียวก็คิดว่า rate น่าจะดีกว่าโอกาส drop น่าจะมากกว่าอ่ะอันนี้ก็มโนเอาเองส่วนเงินนะครับทองที่เราได้จากเกมอ่ะต่อตาต่อครั้งที่เราลงจะได้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะทุกคนซึ่งเมื่อเทียบกับชั้นหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่นะชั้นที่หนึ่งเนี่ยได้อยู่ที่อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ใช่ป่ะครับเนี่ยชั้นที่หนึ่งอยู่ที่ครั้งละ สองแสนห้าหมื่น ลงสามครั้งก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเป็นชั้นที่สองเนี่ยนะครับถ้าเราลงครบสามครั้งนะครับเราจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น เลยครับเยอะมากครับเป็นล้านเลยครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมพับจอไปดูก่อนได้กี่อันได้สามอันเหมือนกันอ๋อแสดงว่าอ่าในระดับที่สองเนี่ยกับระดับที่หนึ่งอ่ะมีแค่อย่างเดียวครับที่ได้เท่ากันนั่นก็คืออันนี้ครับความทรงจำแห่งดวงดาวมันได้เท่ากันนะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ยคือระดับสองดีกว่าหมดเลยแล้วก็การลงปาร์ตี้ดันเจียนนะทุกคนเข้ามาที่ขวาบนจอครับรูปสามขีดแล้วก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้ครับปาร์ตี้ดันเจียนนะกดเข้ามาปุ๊บมันจะมาหน้านี้นะทุกคนแล้วก็แนะนำนะครับให้ลงกับปาร์ตี้เนี่ยห้าคนขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่าเผลอนะเพราะตอนเรากดเข้ามาใหม่ๆเนี่ยตอนเรากดเข้ามาใหม่ๆมันจะคาอยู่ที่ระดับห้านะครับถ้าเราไปกดลงระดับห้าเลยบอกเลยตุยสุลต่านที่เขาเติมไปล้านเขายังไม่ผ่านกันเลยนะครับระดับห้าเนี่ยสำหรับสายฟรีก็ให้ลองที่ระดับหนึ่งก่อนครับแต่ระดับหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาตี้อะไรเลยครับเรากดสมัครเข้าไปเลยแล้วก็ไปสุ่มตี้ข้างในเอาผมว่ายังไงคนส่วนใหญ่ก็ตีผ่านอยู่แล้วระดับหนึ่งมันค่อนข้างง่ายนะอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปตีกับสายฟรีแบบทั้งตี้มีแต่สายฟรีไม่มีใครเติมสักบาทเลยยังผ่านเลยนะครับระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นให้เราไปโฟกัสระดับสองดีกว่ารีบทำตัวที่ระดับสองดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระดับหนึ่งเนี่ยค่าพลังที่เหมาะสมที่จะลงระดับหนึ่งอ่ะผมแนะนำว่าห้ามต่ำกว่า หกหมื่น นะ ก็คือคนทั้งตี้ทั้งปาร์ตี้นะทั้งห้าคนอ่ะห้ามมีใครต่ำกว่า หกหมื่น อ่ะก็คือเฉลี่ยคนละ หกหมื่น พลังลบขึ้นไปนะครับสำหรับระดับที่หนึ่งนะส่วนระดับที่สองเนี่ยเห็นเขาว่ากันว่านะในในสหพันธ์ผมอ่ะเขาบอกกันว่าคนละเก้า เก้าหมื่น ขึ้นไปนะพลังลบถึงจะพอแต่ว่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าตัวผมอ่ะมีพลังลบอยู่แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แต่ก็ทะลึ่งไปลงด้วยก็เนื่องจากว่าได้อานิสงส์จากคนในปาร์ตี้นะครับที่เหมือนจะมีอยู่คนสองคนเนี่ยแหละที่ว่าพลังลบเนี่ยอยู่ระดับ หนึ่งแสน เลยนะครับ พลังลบเขาอะก็เลยให้เขาช่วยแบกมาครับผมก็เลยลงมาได้ที่จริงเราอยากจะไปลองลงระดับยากๆดูก็ได้ครับอย่างอย่างเพื่อนๆที่ลงระดับหนึ่งผ่านแล้วอยากไปลงระดับสองก็ลงได้ครับผมเพราะถ้าหากว่าเราลงระดับสองแล้วเราไม่ผ่านอะช่วงเวลาก่อนที่เวลาในดันเจี้ยนจะหมดเราสามารถกดยอมแพ้ได้นะครับทุกคนถ้าหากเรากดยอมแพ้เนี่ยเราจะไม่เสียจำนวนครั้งการเข้านะอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับผม อ่ะอันนี้ก็ผมอธิบายถึงแค่ระดับสองนะระดับสามระดับสี่เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณเอาดูเอานะครับว่ามันเยอะมากกว่าแค่ไหนแต่นี้ผมพูดถึงแค่ระดับสองเพราะว่าผมเน้นทำคอนเทนต์สายฟรีด้วยกันนะเพราะเพราะหลายๆคนก็น่าจะตีระดับสองกันไม่ไหวนะ ยิ่งคนไม่ได้เติมด้วยผมมั่นใจเลยอย่างตัวผมก็ไม่ไหวอ่ะต่อมาเรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่าครับว่าจะเปิดได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมมาลุ้นไอ้นี่ก่อนเลยไอ้ใบนี้ก่อนเลยนะครับองค์ประกอบเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ดีที่สุดถึงระดับสีม่วงเลยนะซึ่งผมบอกเลยใครลงระดับที่หนึ่งเนี่ยอดนะครับไม่มีสิทธิ์ลุ้นสีม่วงนะก็มาเปิดกันเลยทีเดียวสามครั้งมา โอ้โหเกลือมากเลยครับ <laughs> เออแต่ก็ยังดีนะเอาไว้ใช้เป็นขยะเอาไว้ครับอุปกรณ์ของเราสวมใส่ได้นะครับมาสุ่มแหวนกันดีกว่าสุ่มกำไรสิเออกำไรเนี่ยมีโอกาสได้สูงสุดอยู่ที่ระดับสีฟ้านะเช็คเช่นเดียวกับชั้นหนึ่ง ไอ้ลงระดับหนึ่งมาเปิดกัน อ่าก็ถือว่า rate drop ดีอยู่นะได้เขียวสองอันเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โชคดีได้ฟ้าก็ตามต่อมานะครับอันที่สามเนี่ยของแท้เลยครับถ้าเราเปิดได้ไอ้สีม่วงขึ้นไปเนี่ยโอ้โหอิ่มเลยครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเออได้สักพาไพรัสสองอันเนี้ยผมก็ดีใจมากแล้วแต่ถ้าอย่างกากที่สุดเนี่ยครับเราจะได้พาไพรัสอันเดียวอ่ะมาลุ้นกันดีกว่าสามกล่องได้อะไร Nope. โอเค อันนี้ก็ได้อันกากสุดสองครั้ง แล้วก็ได้อันอันดีหนึ่งอันอ่ะก็เลยสรุปเป็นพาไพรัสห้าอันเนี่ยครับอีกหนึ่งช่องทางในการหาพาไพรัสง่ายๆเลยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ ระดับหนึ่งพลังลบเฉลี่ยคนในปาร์ตี้ห้าคนต้องมีพลังลบคนละ หกหมื่น ขึ้นไป ส่วนชั้นที่สอง ทุกคนจะต้องมีพลังลบโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ และมีข้อแม้สำคัญก็คือจะต้องมีอาชีพหอกที่มี skill buff ให้เพื่อน แล้วก็ต้องมีอาชีพพระที่คอย buff ให้เพื่อน แล้วก็ heal ให้เพื่อนด้วยเช่นกันนะครับ อย่าเอาพระปลอมเข้าตีนะ พระที่ไม่มี skill heal <laughs> ไปไม่รอดนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าหากผมผิดพลาดอันไหนประการใดก็คอมเมนต์ติชมได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย